สวัสดีค่ะ วันนี้มาเล่น Pick a Deck กันนะคะ เป็นหัวข้อคนที่นิ่งเงียบไปจะติดต่อกลับมาในเร็วๆนี้ไหม อ่า โอเค มีพลังงานไพ่นะคะ ให้เลือกสาม deck นะคะ สามกองนะคะ ให้เพื่อนๆทำสมาธินะคะ นึกถึงหน้าคนคนนั้นไว้ในใจเนาะ นึกถึงคำถามไว้ในใจ แล้วก็เลือกกองไพ่ที่เพื่อนๆนะคะ ชอบหรือว่าสะดุดตาเป็นกองแรกนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูคำทำนายแต่ละกองกันนะคะ โอเค อ่ะ ถ้าเลือกกันได้แล้วนะคะ มาเริ่มกันเลยเนาะ อันนี้นะ เริ่มจากอันนี้ก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะ อ่ะ มาดูพลังงานกัน กองที่หนึ่งสำรับที่หนึ่งนะคะ อ่ะ เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณในเร็วๆนี้ไหมเนาะ คนที่ นิ่งเงียบไป อืม เหมือนจริงๆเขาก็นั่งคิดถึงคุณอยู่นะ คนคนนี้ แต่ว่าบางท่านน่ะ เหมือนว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะ จบกันไปแล้วอะเนาะ คืออาจจะแบบเออบอกเลิกกันไปแล้วนะ หรือว่ามันก็เงียบหายกันไปจนตัวเขาก็คิดว่าเออคงคงจบแล้วมั้งอ่ะ นะ เหมือนจริงๆตัวเขาว่าไม่อยากจบกับคุณนะคะ แต่ถามว่าจะติดต่อกลับมาไหม เขาก็ยังคิดอยู่อ่ะ อืม ดูสับสนอยู่อ่ะ ดูสับสนกับตัวเอง เหมือนใจนึงก็อยากจะติดต่อมา แต่อีกใจนึงก็รู้สึกว่าเออมันจบไปแล้วนะ กลับมาก็คงจะไม่มีอะไร กลับมาก็คงจะแบบ นะ เป็นไปไม่ได้หรืออะไรประมาณ คือเหมือนกับว่าเขาว่าฝังใจว่าตอนนี้ตัวคุณกับเขาอะ จบความสัมพันธ์กันไปเรียบร้อยแล้วไง เขาก็เลยสับสนแหละเนาะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วตัวเขาก็ไม่ได้อยากจบความสัมพันธ์กับคุณนะคะ อืม แต่อาจจะต้องให้เวลาตัวเขาหน่อยนะ เพราะว่าเหมือนว่ากองแรกนี้อ่ะ เหมือนตัวเขาอาจจะแบบเออยังเจ็บอยู่ ยังเฮิร์ตอยู่ ยังแบบทำใจไม่ได้ ยังเสียใจนะคะ ยังเหมือนแบบว่า หมดแรง <laughs> เออ ยังหมดแรงอยู่อะนะคะ แต่มันก็ยังมีความแบบ อยากจะติดต่อมาอยู่เหมือนกันแหละนะคะ แต่ต้องให้เขาอะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาที่มันดูสับสนวุ่นวายนี้ไปให้ได้ก่อนนะนะคะ แล้วก็ถ้าตัวเขาว่าเคยทำอะไรผิดกับคุณไว้อะ อืม เหมือนเขารู้สึกผิดนะ รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำ แล้วเขาก็อยากจะขอโทษคุณด้วยอะนะคะ แต่เหมือนเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะว่า ตัวคุณน่ะยังแบบ ยังอยากจะได้ยินได้รับคำขอโทษจากเขาอยู่ไหม นะคะ เพราะว่าถ้ามันจบกันไปแล้วจริงๆอะ เขาก็คิดว่าคำขอโทษของเขามันคงจะสายเกินไปแล้วนะคะ ประมาณนั้นนะเนาะ อืม นะ เหมือนที่ผ่านมาตัวคุณ น่าจะเป็นฝ่ายที่แบบคอยดูแลคอยใส่ใจคอย support เขาเสมออะนะคะ เขาก็คงจะ ประทับใจในจุดนั้นแหละเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือเศร้านะ เศร้าอยู่อะนะคะ เร็วๆนี้อาจจะยังไม่ติดต่อมานะ อาจจะแบบไปทำใจก่อนนะคะ อ่ามาต่อนะคะ กองที่สองนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่เลือกไพ่กองที่สองไว้นะคะสำหรับนี้นะคะ มาดูกัน เร็วๆนี้นะ เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณไหมเนาะคนที่นิ่งเงียบหายกันไปอะนะคะ อืมเขาจะติดต่อกลับมาไหมคนที่นิ่งเงียบหายไป บางท่านเหมือนว่าเคยแบบคบกันมานานอยู่กันมานาน หรือว่าเป็นครอบครัวกันมาก่อน บางท่านก็คือมีลูกด้วยกันนะ เออ เป็นแบบครอบครัวกันแล้วอะนะคะ อืมเขาจะติดต่อมาไหม เหมือนเขาก็เครียดนะ แล้วก็คิดถึงคุณอยู่ทุกวันเลยอะกองเนี้ย เครียดคิดถึงยังรักคุณอยู่นะคะ อืม ผูกพันมากๆเลยนะเนี่ย มีทั้งสิบถ้วยสิบเหรียญเลยอะนะ ทั้งรักทั้งผูกพันนะ กองเนี้ยน่าจะแบบเหมือนมีปัญหาทะเลาะอะไรกันไป วุ่นวาย ไม่เข้าใจกันทัศนคติไม่ตรงกันนะนะคะ แล้วก็บางท่านอาจจะแบบมีเหมือนครอบครัวญาติพี่น้องฝั่งคุณฝั่งเขาอะเข้ามาวุ่นวายมากเกินไปนะคะ กองเนี้ยเหมือนว่าเร็วๆเนี้ย คนคนนี้เขาน่าจะยังไม่ติดต่ออะไรมานะ เหมือนกับว่าตัวเขาอะเหมือนแบบเออยังรักคุณอยู่ยังคิดถึงคุณอยู่ แต่บางทีอะความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ดูน่าปวดหัวมากเกินไปอะคือมันเหมือนกับว่ามันยังเคลียร์กันไม่ได้เนาะไอ้ที่เป็นประเด็นปัญหากันระหว่างคุณกับเขาอะเนี่ยมันยังเคลียร์อะไรกันไม่ได้เลยอะนะคะ ตัวเขาก็เลยเหมือนกับว่าเอองั้นก็อาจจะแบบเออห่างกันไปสักพักนึงก่อนไหมเงียบกันไปสักพักนึงก่อนไหมนะ ให้สภาพจิตใจของคุณกับของเขามันดีขึ้นกว่านี้ก่อนนะนะคะ แต่เหมือนว่าตัวเขาอะก็ยังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมนะ คือยังรู้สึกแบบแบบคุณอะเป็นคนที่แบบว่าดีกับเขาอะเนี่ยคุณเป็น The Empress ของเขาอะอืมนะ คุณอาจจะเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกหรือว่าคุณอาจจะแบบเออเป็นภรรยาที่ดี เป็นสามีที่ดีนะ เป็นครอบครัวที่ดีอะนะคะ ซึ่งเขาอะก็ยังมองคุณในแง่ดีอยู่ตลอดเลยอะนะ เพียงแต่ว่าปัญหาที่มันไม่เข้าใจกันนั่นแหละนะคะ ที่มันทำให้ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะแบบกลับมาพูดคุย หรือว่ามาเคลียร์ใจอะไรกันได้ แล้วก็ตัวเขาเองก็เหมือนกับว่าเอ่อยังหวังอยู่อะนะคะว่าขอให้คุณกับเขาอะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน ได้กลับมาครองรักกัน กลับมาเป็นครอบครัวกัน หรือว่ากลับมาคบกันน่ะนะคะ เขาก็ยังไม่ได้อยากให้คุณไปไหนเนาะนะคะ อาจจะต้องใช้เวลานะกองนี้นะคะ รอไปก่อนเนาะให้ปัญหาอะไรมันเออสงบกว่านี้ก่อนนะคะ อืมนะ เหมือนคนคนนี้ยังไม่ไปไหนหรอกนะคะ เขาก็ยังมีคุณอยู่ในใจอยู่เสมอแหละนะคะ มาดูไพ่กองที่สามนะคะ ใครเลือกไพ่สำรับนี้ไว้บ้างเนาะ กองที่สามนะคะ มาดูพลังงานกัน คนที่นิ่งเงียบไปเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณในเร็วๆนี้ไหมนะคะ อ่ะไหนดูสิจะติดต่อมาไหม โอ้โห กองนี้ก็แบบ ทำไมแบบเหมือนว่า ทั้งสามกองอ่ะ คือคุณกับเขาว่ามีปัญหากันนะ ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะ มีเรื่องที่แบบว่าเออผิดใจอะไรกันไป ทัศนคติไม่ตรงกันคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ แล้วมันก็เลยกลายเป็นประเด็นปัญหากันนะเนอะอะ แต่ว่ากองที่สามเนี่ยดูเหมือนว่าบางท่านนะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ชัดเจนกันด้วยนะคะเนี่ยกองเนี้ย ยังไม่ได้ชัดเจนเลย ยังไม่มีสถานะยังไม่มีคอมมิตเมนต์อะไรเลยอะ่ะ อืม นะ เหมือนกับว่าอาจจะเป็นแบบคนคุย เฉยๆ หรือว่าเพิ่งจะรู้จักกัน หรือว่าเพิ่งจะคบกันได้ไม่นานน่ะ อืม นะ ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน นะคะ แต่ถามว่า เออ เงียบไปเนี่ย แล้วเร็วๆเนี้ยเขาจะติดต่อมาหาคุณไหม ก็มีโอกาสอยู่นะเนี่ย มีโอกาสอยู่นะคะ ที่เขาว่าจะติดต่อกลับมาหาคุณเนาะ เหมือนกับว่าตอนนี้ไอ้ที่เขาเงียบไปอ่ะ เหมือนเขาอะกำลังไปคิดอยู่นะคะ ว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ เพราะว่าถ้าคุณกับเขามีประเด็นกันมาก่อนหน้านี้อะ เนี่ยมันอาจจะเป็นประเด็นที่แบบว่าเออทัศนคติไม่ตรงกันไม่เข้าใจกันอะไรหลายๆอย่างของคุณของเขาอะนะคะ มันอาจจะแบบว่าเออคิดอะไรไม่เหมือนกันอะนะ มันก็เลยทำให้ตัวเขารู้สึกเหมือนแบบเออมันจะไปกันได้ไหมมันจะไปกันได้หรอ ถ้าคบกันต่อถ้าจริงจังกันมากกว่านี้ มันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะนะคะ คือคิดเยอะนะคนคนนี้นะคะ อืม แต่ว่าไอ้ตอนที่เงียบกันไปอะเหมือนเขาคิดถึงคุณอยู่นะเนี่ย นะคะ บางท่านอาจจะเงียบกันไปแบบว่า เออกี่วันแล้วอะ หลายวันนะ แต่บางท่านอาจจะแบบสองอาทิตย์สองอาทิตย์ อ่าสามอาทิตย์ห้าอาทิตย์ บางท่านอาจจะสองเดือนสามเดือนอะไรแบบเนี้ยนะคะ ที่แบบเงียบไปอะเนาะอือฮึแต่ว่าตัวเขาก็คงไปคิดอยู่นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า เหมือนกับว่า เออสุดท้ายแล้วอะถ้าเขาเคยไม่ชัดเจนกับคุณ เหมือนเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณ แล้วก็จะมาแสดงความจริงใจ แสดงความชัดเจนกับคุณมากขึ้นแล้วนะคะ นะ อือฮึดูแล้วก็อาจจะแบบบางท่านอาจจะแบบเออเป็นข่าวดีนะ อืม นะ เหมือนว่าเงียบหายไปไปทบทวนตัวเองมา แต่พอกลับมาก็คือ มีความชัดเจนให้คุณ มีสถานะให้คุณ มีความมั่นคงให้กับคุณ แต่บางท่านก็เป็นเหมือนรักทางไกลกันนะเนี่ยสำหรับเนี้ยกองเนี้ย บางท่านอยู่ห่างไกลกันนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาถ้าตัวเขาอะเคยแบบโลเลลังเลหรือว่ามีตัวเลือกนะ อืม เหมือนว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเลือกคุณ นะคะ สุดท้ายแล้วเหมือนว่าเขาเลือกคุณ นะ แล้วก็จะมีการติดต่อกลับมาหาคุณนะนะคะ เนี่ย มาบอกรักคุณด้วยนะเนี่ย มามอบความรัก มามอบความรู้สึกดี มามอบความจริงใจให้กับคุณนะนะคะ โอเคอะกองนี้ก็น่าจะแบบ ดูโอเคสุดแล้วไหม <laughs> นะคะอ่ะพลังงานก็ประมาณนี้นะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline ไม่ต้องซีเรียสนะคะ